せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 83 มู่อินชักดาบสั้นของตนเองออกมาบ้าง เมื่อเริ่มรู้สึกตึงมือ ไม่คาดคิดเลยว่าหญิงสาวตรงหน้าจะสามารถทนทานความเจ็บปวดของพิษเขาได้ถึงขั้นนี้ การเคลื่อนไหวปราดเปรียวและกระบวนท่ารุนแรงของหญิงสาวก็เริ่มเรียกโลหิตจากร่างของเขาหลายที่ รับรู้ว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปตนต้องเสียเปรียบแน่ มุมปากสีคล้ำยกยิ้มมีเลศใน ก่อนเขาจะเบี่ยงกายกระทันหัน พุ่งไปยังเด็กสาวหน้าตางดงามที่ยืนอยู่ด้านหลัง หานหนี่เห็นดังนั้นจึงตวัดกายเข้าบังร่างเล็กบาง จนตนเองถูกคมมีดเฉี่ยวแขนและได้เลือด แม้จะเป็นแผลไม่ลึก กระนั้นนางกลับรู้สึกปวดแสบปวดร้อนบริเวณกลางบาดแผล เมื่อรวมเข้ากับความเจ็บปวดจากพิษชนิดแรก ร่างสูงโปร่งจึงทรุดลงกับพื้นอย่างยากจะทานทนในที่สุด นี่เออชิงลี่ร้องลั่นเมื่อผู้คุ้มกันสาวทรุดลงกับพื้น แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวทำอะไร ภาพตรงหน้าก็ดับวูบลง หานหนี่พยายามจะลุกขึ้นยืนให้ได้ เมื่อเห็นว่ามู่อินสกัดจุดหลับของเย่ชิง แล้วแบกนางขึ้นพาดบ่า เขาเห็นว่าหญิงสาวยังสามารถขยับร่างกายได้ ก็ยิ่งประทับใจ แม้แต่บุรุษที่มีกำลังภายในกล้าแกร่ง หากเจอพิษตัวใหม่ของเขาเข้าไป ยังไม่แน่ว่าจะรอดชีวิต ทว่านางถูกพิษของเขาถึงสองตัว กลับยังมีสติและสามารถจับดาบได้ ขอตัวนางไปก่อน ไว้คราวหน้าจะมาเล่นกับเจ้าไหม มู่อินกล่าวทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านั้น ก่อนจะกระโจนหายลับไป ชิงลี่เริ่มได้สติรู้สึกตัว เมื่อมองไปรอบด้าน ก็พบว่าตัวเธออยู่ในห้องร้างแห่งหนึ่ง นางร้ายสาวยันตัวลุกขึ้นนั่ง ยกมือขึ้นจะนวดหัวตาที่ปวดตุบ ก่อนจะชะงัก เมื่อพบว่ามีฝุ่นดำเครอะเลอะอยู่เต็มฝ่ามือของเธอ ชิงลี่ปัดมือไปมา พลางเบนสายตามองพื้นและรอบๆตัว พลันต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าแม้ห้องนี้จะร้างจนฝุ่นจับหนาเป็นชั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเรือนหรูหราหรือโครงสร้างห้องตัวเอง ที่เพียงมองปราดเดียวก็สามารถบอกได้เลยว่าต้องไม่ใช่สถานที่ธรรมดา เธออยู่ที่ไหนกัน พลันจมูกได้กลิ่นสมุนไพรประหลาดที่เธอจำได้แม่นยำว่าเป็นกลิ่นของมู่อิน สีหน้าจึงฉาบไปด้วยความเย็นเยียบ ออกมาได้แล้วกระมัง ชิงลี่ลุกขึ้นยืน พลางเอ่ยขึ้นลอยๆ สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ที่ลอบมองอยู่ในความมืดมาสักพัก มู่อินแย้มยิ้มก่อนจะก้าวออกมาจากความมืดอย่างเงียบเชียบ เผยกายให้เห็นในที่สุด ชิงลี่เลิกคิ้วเล็กน้อย เมื่อครั้งนี้เขาไม่ได้คลุมหมวกใบใหญ่ปกปิดหน้าตา เธอต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่าใบหน้าภายใต้หมวกคลุมใบใหญ่โกโรโกโสนั้น แม้ริมฝีปากจะดำคล้ำ แต่โดยรวมก็ยังดูดียิ่ง รู้ได้อย่างไรว่าข้าซ่อนตัวอยู่ มู่อินเอ่ยถามยิ้มยิ้ม ทั้งที่พอจะคาดเดาได้ว่านางอาศัยจมูกดมกลิ่น เจ้าทำอะไรกับหานนี่ เพียงพิษเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ถึงกับตาย แต่อาจจะทรมานสักหน่อย มู่อินคิดต่อในใจ เจ้าเป็นใครกันแน่ ชิงลี่พูดเสียงเรียบ อารมณ์ของเธอในเวลานี้นับว่าเลวร้ายสุดขีด ตั้งแต่เกิดเรื่องกับไปจิ้ง แล้วยังต้องมาเห็นหานนีถูกทำร้ายจนบาดเจ็บต่อหน้าต่อตาอีก ขออภัยที่ไม่ได้แนะนำตัวให้ดี ข้าน้อยมีนามว่ามู่อิน แต่ผู้คนทั่วไปเรียกขานว่าอสูรหน้าหยก อสูรหน้าหยก ชิงลี่มุ่นหัวคิ้ว นึกประชดว่านี่เธออยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์กำลังภายในหรืออย่างไรกัน แต่เดิมแล้วตัวข้าเคยโลดแล่นอยู่ในยุทธภพทว่าได้เร้นกายมา10 กว่าปีแล้ว ไม่แปลกที่เด็กสาวอย่างเจ้าจะไม่เคยได้ยินนามของข้า มู่อินอธิบายเมื่อเห็นสีหน้างงงันของเด็กสาว ในอกรู้สึกแสยงอยู่บ้าง เมื่อนึกไปว่าหากเป็นแต่ก่อนผู้ใดได้ยินนามอสูรหน้าหยกของเขาย่อมต้องหน้าเผือดสี หรือไม่ก็วิ่งหัวซุกหัวซุนกันทั้งนั้น เฮ้อ หมดยุครุ่งเรืองของข้าไปแล้วจริงๆ ในอดีตข้าคือจอมพิษที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ผู้ใช้พิษทั้งหลายไม่มีหน้าในไม่รู้จักนามของข้า รู้หรือไม่ว่ามีผู้คนเคยตั้งค่าหัวของข้าไว้ราคาสูงถึง10,000 ตำลึงทอง แม้จะพยายามทำใจให้ยอมรับสภาพความเป็นจริง แต่มู่อินก็อดไม่ได้ ต้องบอกกล่าวให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงชื่อเสียงที่ตนสั่งสมมานานสักเล็กน้อย ชิงลี่สัมผัสได้ถึงเส้นเลือดตรงหน้าผากที่เต้นตุบๆ เมื่อต้องมานั่งฟังคนบ้าพร่ำไร้สาระ ทั้งที่ชีวิตของสามีเธอกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ยังไม่รวมถึงหานีและเด็กๆทั้งสองที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ต้องมากความต้องการอะไรกันแน่ นางร้ายสาวกัดฟันระงับอารมณ์ ยามที่พูดกับเขา ไม่คาดว่าอีกฝ่ายกลับหัวเราะออกมาเสียงดังก้อง สะท้อนห้องกว้าง จนพาให้บรรยากาศน่าขนลุก ผิดแล้วข้าต่างหากที่มีสิ่งที่เจ้าต้องการ ชิงลี่ขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไร มู่อินเพียงยกยิ้มมุมปากไม่ตอบคำถาม เขาล้วงเอาหนังสือปกสีน้ำตาลออกมาจากอกเสื้อ ชิงลี่หรี่ตาเพ่งมองตัวอักษรที่อยู่บนหน้าปกที่ดูคุ้นตา นี่ก็คือสิ่งที่เจ้าต้องการ เพราะมันสามารถช่วยสามีของเจ้าได้อย่างไรเล่า จอมพิษมู่อินไม่สนใจแววตาหวาดระแวงของเด็กสาว ยังคงเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงมีเลศใน เจ้าไม่สงสัยแล้วหรือว่าข้าล่วงรู้ได้อย่างไรว่าจิ้งอ๋องจะกลายเป็นเช่นนี้ ได้ยินดังนั้นชิงลี่ก็นึกถึงคำทำนายของเขาที่กล่าวว่าหากเธออยู่ข้างกายไปจิ้งแล้วจะทำให้ชายหนุ่มอายุสั้น แต่ไรมาเป็นเพราะกษัตริย์ทั้งสี่แคว้นรังเกียจเรื่องนอกรีตนักทำให้น้อยคนจะรู้ว่าจอมพิษบางคนนั้นหาได้เล่าเรียนเพียงแต่การใช้สมุนไพรพิษไม่ยังมีผู้ที่สนใจศาสตร์มืดได้เรียนรู้การใช้มนต์ดำคาถาอีกด้วยแน่นอนว่าเพราะเป็นของต้องห้ามนับวันคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้จึงยิ่งลดน้อยลงเมื่อไรผู้สืบทอดวิชาดีเพียงใดก็ไม่พ้นต้องสูญหายไปตามกาลเวลา ศาสตร์มืด มนต์ดำคาถา พอมู่อินกล่าวถึงสองคำนี้ ชิงลี่ก็ไพล่นึกไปถึงคำสาปของไปจิ้งสามีเธอ ยิ่งมองตำราในมือของเขา ตัวอักษรคุ้นตาที่อยู่บนปกนั้น ก็ยิ่งสะกิดความรู้สึกในอก หรือว่าอาการป่วยที่ไปจิ้งเป็นอยู่ขณะนี้จะเกี่ยวข้องกับคำสาปอะไรนั่นทุกอย่างคล้ายตัวต่อที่วางกระจัดกระจาย เธอคล้ายจะจับสัมผัสได้ แต่ก็ยังไม่สามารถเรียบเรียงมัน จนกลายเป็นภาพใหญ่อันสมบูรณ์ได้เสียที ต้าเหออ๋องไปจิ้งอ๋องขาวที่เป็นดั่งรอยด่างของราชวงศ์ไป ตั้งแต่แรกเกิดก็มีสีผมและสีตาผิดแผกไปจากคนทั่วไปทำเอาผู้คนหวาดหวั่นคิดว่าเขาเป็นปีศาจบ้างต้องคำสาปบ้างยามนี้ได้ทายาทหมอเทวดาล้วนรักษาจนหายกลายเป็นปกติทุกคนทั่วแผ่นดินรับรู้และเข้าใจกันแล้วว่าจิ้งอ๋องเพียงป่วยเท่านั้นหาได้ต้องคำสาปดังที่เล่าลือกันแต่อย่างใด มู่อินกล่าวพลางหัวเราะน้อยๆ เจ้าหลอกคนทั้งแผ่นดินได้ แต่ไม่ใช่กับข้า สามีเจ้าต้องคำสาปจิ้งจอกสีเงิน ชิงลี่หรี่ตาลง พยายามประมวลผลว่าชายตรงหน้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เขาต้องการเปิดโปงไปจิ้งเพื่อให้ราชวงศ์ไปเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างนั้นหรือจะเป่าประกาศให้คนทั่วไปรู้ว่าสามีของเธอต้องคำสาปอย่างนั้นหรือคิดถึงชายหนุ่มที่เพิ่งได้รับรู้รสชาติของการมีชีวิตใต้แสงอาทิตย์เช่นคนปกติ สีหน้าปลอดโปร่งของเขายามที่ได้เดินจับมือเธอโดยไม่ต้องสวมหมวกปิดบังเส้นผมตนเอง หากคนตรงหน้าคิดจะทำลายสิ่งเหล่านี้คงต้องผ่านด่านเธอไปก่อน นางร้ายสาวมองจอมพิษมู่อินนิ่งพลางแค่นหัวเราะเสียงเย็น ฮึ คิดหรือว่าจะมีคนเชื่อลมปากของจอมพิษไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้หนึ่ง คิ้วของมู่อินกระตุกเมื่อได้ยินว่าในสายตาอีกฝ่ายเขาเป็นเพียงจอมพิษไร้ชื่อเสียงเรียงนาม เขาสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อระงับอารมณ์ขุ่นมัวก่อนจะบังคับริมฝีปากคล้ำของตนเองให้แสยะยิ้มออกมาได้ในที่สุด <laughs> ข้าไม่เห็นจำเป็นต้องเปลืองแรงเปล่าประกาศให้ผู้อื่นรับรู้จะอย่างไรอีกไม่นานสีผมและดวงตาของจิ้งอ๋องก็จะกลับมาเป็นเช่นเดิม เจ้าพูดเรื่องอะไร แน่ใจจริงหรือว่าสามารถขจัดคำสาปร้ายนั่นออกไปจากตัวจิ้งอ๋องได้สำเร็จแล้ว จอมพิษถามเสียงต่ำก่อนจะแย้มยิ้มเมื่อเห็นแววตาหวาดหวั่นพาดผ่านดวงตาของเด็กสาวนับว่าเขาจี้ได้ถูกจุดพอเป็นเรื่องของท่านอ๋องหนุ่มความเยือกเย็นสงบนิ่งของนางก็ถูกกระเทาะจนปริแตกน้ำเสียงแหบพร่าเอ่ยเรียบเรื่อยราวกับเล่านิทานปรัมปรา รู้หรือไม่คำสาปจิ้งจอกสีเงินนั้นมีที่มาอย่างไรว่ากันว่าต้นกำเนิดของคำสาปมาจากนางมารจิ้งจอกตนหนึ่งนางมารหลงรักนายพรานหนุ่มจึงแปลงกายหลอกล่อจนได้แต่งงานอยู่กินกับมนุษย์ผู้นั้นกระทั่งวันหนึ่งนายพรานบังเอิญเห็นร่างที่แท้จริงของภรรยาและได้รู้ว่านางคือปีศาจจิ้งจอกที่แปลงกายมาเขาจึงด่าทอและขับไล่นางด้วยความรังเกียจนางมารข้างแค้นแสนสาหัสจึงได้สาปนายพรานผู้นั้นให้เส้นผมกลายเป็นสีขาวเพื่อให้เขาต้องทนอยู่กับความอัปยศอดสูและรับรู้รสชาติของการถูกคนรอบกายรังเกียจว่าเป็นอย่างไร นางมารจิ้งจอกที่ใช้พลังตนเองทำร้ายผู้อื่น จึงถูกเซียนสวรรค์ลงโทษโดยการสาปให้กลายเป็นหินเช่นกัน แต่ก็นับว่าก่อนตายนางแก้แค้นได้สำเร็จด้วยมนุษย์ชายผู้นั้นใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน แม้แต่ครอบครัวยังทอดทิ้งและหันหลังให้ เขาจึงออกตามหาวิธีถอนคำสาปอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดก็พบหนทาง นั่นก็คือหญ้าวิหกเพลิงนั่นเอง คำสาปทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้ มีวิธีแก้ไขทั้งสิ้นทว่าเจ้ารู้หรือไม่ มีสิ่งหนึ่งที่ต่อต้านการถอนคำสาปของจิ้งจอกสีเงิน นั่นก็คือหินชนิดหนึ่ง มีชื่อเรียกว่าหินแสงจันทร์ ซึ่งเป็นหินที่เชื่อกันว่า คือนางมารจิ้งจอกตนนั้น ที่ถูกเซียนสวรรค์สาปอย่างไรเล่า อีกทั้งเมื่อผู้ต้องคำสาปจิ้งจอกสีเงิน ได้อยู่ใกล้หินแสงสีเงินนานวันเข้า ครานี้หาใช่เพียงแต่สีตาและสีผมที่ผิดแปลกไปจากปกติทว่าเขาจะสิ้นใจตายอย่างทรมานอีกด้วย
หมอดูมู่มองเด็กสาวพร้อมกับเอ่ยต่อ
หยวนเย่ชิง ในกายของเจ้ามีหินแสงจันทร์อยู่ ที่จิ้งอ๋องเป็นเช่นนี้ นั่นเป็นเพราะเจ้าอยู่ข้างกายเขา
ชิงลี่นิ่งขึงไปนิดก่อนจะแค่นเสียงในลำคอ ไม่จริง ข้าแต่งเข้าวังเสวียอินอยู่ข้างกายท่านอ๋องมานานแล้ว หากเป็นเช่นนั้นจริง เขาก็ต้องแสดงอาการตั้งแต่แรกๆแล้วสิ เธอแย้งกลับไป ไม่เชื่อถือคำพูดของคนแปลกหน้า เรื่องราวปรัมปราอะไรพวกนี้ ใครก็แต่งขึ้นมาได้ทั้งนั้น มู่อินไม่ตอบทว่าหัวเราะในลำคอ ก่อนสยะยิ้ม แล้วเอ่ยถามกลับ
ฮึฮึเจ้านะเพิ่งร่วมเตียงกับจิ้งอ๋องละสิ
ชิงลี่หน้าชา กระนั้นรอยยิ้มมีเลสไนของเขาก็บ่งบอกว่ามีบางสิ่งแอบแฝงในคำกล่าวนั้น
หินแสงจันทร์จะแสดงฤทธิ์ก็ต่อเมื่อหยินหยางประสานกัน ดังนั้นมันจึงแผงฤทธิ์หลังจากเจ้าร่วมเตียงกับจิ้งอ๋องแล้วเท่านั้น
ประโยคนี้ของมู่อินคล้ายตะปูหัวโตที่ตอกลงในสมองของเธอ ริมฝีปากเล็กอ้าออกจะโต้แย้งทว่ากลับพูดคำใดไม่ออก เมื่อในสมองพลันผุดภาพความทรงจำเมื่อครั้งที่ศิษย์พี่แปดจากกลุ่มมือสังหารชุดดำเคยพูดกับเธอ
แผนการของหยวนเย่ชิงนั้นคือลอบสังหารท่านอ๋องเจ็ดในห้องหอ
เธอยังคิดไปว่าเป็นการลอบสังหารธรรมดาทั่วไป ทว่าแท้จริงแล้วหยวนเย่ชิงต้องร่วมเตียงกับไปจิ้งเพื่อที่จะให้คำสาปจิ้งจอกสีเงินทำงานอย่างสมบูรณ์ ให้ไปจิ้งได้ตายตกภายใต้คำสาปอย่างแท้จริง ภาพไปจิ้งเริ่มแสดงอาการประหลาดหลังจากเธอกับเขาร่วมเตียงกันแล้ว ภาพเขาทรุดฮวบลงไปขณะที่อยู่ข้างเธอในวัดผิงอัน ทั้งยังมีข้อความในสมุดบันทึกปกแดงของเย่ชิงว่า นางกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญ ทุกอย่างคล้ายจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจาย ซึ่งเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาประกบกัน จนกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ ทั้งยังชัดเจน เกินกว่าที่เธอจะปฏิเสธความจริงได้ เธอเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองโชคดีที่วิญญาณมาเข้าร่างหยวนเย่ชิง ก่อนที่เด็กสาวจะได้เริ่มลงมือทำร้ายท่านอ๋องหนุ่ม แต่กลับกลายเป็นว่าหยวนเย่ชิงได้เริ่มลงมือไปแล้วต่างหาก แล้วเธอก็เป็นตัวการที่ทำให้แผนการของนางสำเร็จอีกด้วย ไม่จริง ชิงลี่เอ่ยออกมาแผ่วเบา ราวกับต้องการบอกตัวเอง ครั้นเห็นสีหน้าซีดขาวของเด็กสาว จอมพิษมู่อินก็หัวเราะในลำคอ ราวกับคาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายจะต้องปฏิเสธ ไม่ยอมเชื่อถือคำกล่าวของเขาอย่างง่ายดาย ตามข้ามาสิ ข้าจะพาเจ้าไปพบจิ้งอ๋อง ให้เจ้าได้พิสูจน์ด้วยตาตนเอง
มู่อินเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าก่อนจะหันหลังกลับตรงไปยังส่วนด้านในของห้องชิงลี่เห็นอีกฝ่ายเดินออกไปจึงพลันได้สติร้องถามเสียงหลง เดี๋ยวก่อน ยามนี้สามีข้ารักษาตัวอยู่ในวังหลวงจะเป็นไปได้อย่าง นางร้ายสาวชะงักก่อนหันมองรอบกายโดยละเอียดอีกครั้งตากลมค่อยๆเบิกกว้าง หรือว่าที่นี่คือ
ถูกแล้วที่นี่คือวังหลวง ยามนี้เรายืนอยู่ในตำหนักร้างขององค์ชายรอง
มู่อินกล่าวเสียงเรียบเรื่อยราวกับที่นี่คือตลาดไม่ใช่วังหลวงที่เต็มไปด้วยทหารรักษาการและมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตสำหรับผู้ที่ถูกจับได้ว่าลอบเข้ามาชิงลี่นิ่งอึ้งไปถนัดได้แต่ยืนมองจอมพิษใช้เท้าเขี่ยผ้าที่กองอยู่บนพื้นออกไรฝุ่นหนาฟุ้งตลบไปทั่วบ่งบอกว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างมาเนิ่นนานแสนนานเธอเบี่ยงหน้าไปอีกทางพร้อมกับยกหลังมือขึ้นปิดบังจมูกเมื่อหันกลับมาก็พบว่าอีกฝ่ายดึงสลักห่วงตรงพื้นก่อนดึงบานประตูสี่เหลี่ยมเล็กขึ้นเผยให้เห็นทางลงไปสู่เบื้องล่างนี่คือช่องทางลับ
จะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่เจ้า
มู่อินหันมากล่าวด้วยรอยยิ้มสยะก่อนจะผลุบหายลงไปในช่องนั้นมาถึงตรงนี้เธอก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากตัดสินใจตามหลังมู่อินไปเพราะเธอเองก็อยากพบไปจิ้งใจแทบขาดอยากรู้ว่าตอนนี้อาการของเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาดีขึ้นแล้วหรือไม่หรืออาการแย่ลงกว่าเดิมไม่ว่าอาการตอนนี้ของเขาจะเป็นอย่างไรเธอก็เตรียมใจพร้อมรับมืออย่างน้อยก็ดีกว่าอยู่อย่างแมลงวันไร้หัวไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเช่นในเวลานี้
ด้านล่างทางลับนั้นแสนมืดมิดและลึกกว่าที่เธอคาดทว่าจอมพิษมู่อินกลับเดินดุ่มๆไปด้านหน้าอย่างมั่นใจ ราวกับว่าเดินผ่านเส้นทางนี้มาแล้วเป็นพันครั้ง ทำเอาเธอยิ่งสงสัยและระแวงในตัวอีกฝ่าย แต่ก็ไม่คิดจะถาม เพราะรู้ว่าเขาคงไม่เปิดเผยกับเธอตามตรง ไม่คาดว่าจู่ๆมู่อินจะเอ่ยขึ้นมาด้วยตนเอง
ยามข้าเบื่อหน่ายก็มักจะมาเดินเล่นในวังหลวง วันหนึ่งพบทางลับนี้เข้าโดยบังเอิญ เห็นเช่นนี้มันทะลุออกไปได้หลายจุดทีเดียว สะดวกสบายยิ่งนัก
ต้องเป็นคนประเภทใดกัน ถึงจะเห็นวังหลวงเป็นสวนสาธารณะ นางร้ายสาวคิดค่อนขอดอีกฝ่ายในใจ หลังจากนั้นภายในอุโมงค์ก็มีแต่เสียงฝีเท้าของทั้งสองก้องสะท้อนไปมา ผ่านไปพักใหญ่ มู่อินจึงหยุดลง ชิงลี่ได้ยินเสียงเขาขยับบางสิ่ง ทันใดนั้นผนังด้านขวาก็เคลื่อนตัวออกเป็นช่องเล็กแคบ พอที่คนผอมหนึ่งคนจะแทรกตัวออกไปได้เท่านั้น ชิงลี่ต้องหยีตาเพื่อปรับให้คุ้นชินกับแสงสว่างด้านนอก ขณะเบี่ยงกายลอดผ่านตามมู่อินไป มู่อินหันมาผลักเชิงเทียนที่ตั้งบนโต๊ะตัวเล็กทันใดนั้นผนังก็เคลื่อนตัวปิดแนบสนิทเช่นเดิม ทำเอาชิงลี่อดนึกทึ่งไปกับกลไกไม่ได้ นึกว่ามีแต่ในภาพยนตร์ที่เธอแสดงเสียอีก นางร้ายสาวได้กลิ่นสมุนไพรลอยอวนอยู่ในอากาศ เป็นกลิ่นเดียวกับยาสมุนไพรที่หลวนชุนต้มให้ไปจิ้งดื่ม เพื่อประคองอาการ ก็รู้แน่ชัดว่าที่นี่คือตำหนักของไปจิ้งจริงๆ พลันความคิดถึงและห่วงหาอาทรผลิพุ่งขึ้นมา จนเธอแทบควบคุมตนเองไม่ได้ มู่อินหันมากำชับ ให้เด็กสาวติดตามเขาโดยห้ามส่งเสียง ชิงลี่พยักหน้า จากนั้นทั้งสองก็คอยหลบบ่าวไพร่ที่เดินสวนกันไปมา แล้วลอบเข้าไปถึงห้องรักษาตัวของไปจิ้งได้ในที่สุด ทันทีที่เท้าทั้งสองของเธอย่างเข้ามาภายในห้องที่คลุ้งไปด้วยกลิ่นยาเข้มข้น เมื่อมองเห็นร่างที่นอนเหยียดไร้สติอยู่บนเตียง น้ำตาร้อนก็เอ่อคลอตรงขอบตาอย่างห้ามไม่ได้ ยิ่งเมื่อก้าวเข้าไปใกล้ แล้วเห็นริมฝีปากแห้งผากของเขา ก็ยิ่งเจ็บปวด ชิงลี่เอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าที่แสนจะคิดถึง ห่างกันเพียงไม่กี่วัน เธอกลับรู้สึกราวชั่วกลับชั่วกันทว่าเธอก็ต้องชะงัก เมื่อจู่ๆร่างสูงที่นอนนิ่ง พลันกระตุกเฮือกทันที ที่ปลายนิ้วเธอสัมผัสโดนผิวของเขา แรกทีเดียว เธอคิดว่าเขาฟื้นแล้ว แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เขาเริ่มมีอาการกระสับกระส่าย ทั้งที่สองตายังปิดแน่น ภายในลำคอส่งเสียงอึกอัก ราวกับกำลังอึดอัดทรมาน นางร้ายสาวอยากปลุกเขาให้ตื่นขึ้นจากฝันร้ายที่กำลังกดทับเขาอยู่ทว่ากลับไม่กล้าแตะต้องตัวเขา เธอก้มลงมองมือสั่นเทาของตัวเอง ความชาไล่จากปลายนิ้วไปจนสุดปลายเส้นผมทุกเส้น แม้จะอยากปฏิเสธและหลีกหนีความจริงมากแค่ไหน แต่ภาพตรงหน้าก็ชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นเพราะเธอไปจิ้งอาการแย่ลง เพราะเธอจริงๆ
มีคนมา
มู่อินเอ่ยก่อนจะกระชากร่างเด็กสาวที่ยืนตัวแข็งทื่อเข้าไปหลบหลังฉากกั้น แววเสียงบทสนทนา แล้วมู่อินก็ตึงเครียดเล็กน้อย เมื่อได้รู้ว่าเป็นผู้ใดที่มาเยือน
อาการของน้องเจ็ดเป็นอย่างไรบ้าง ฝ่าบาท ยามนี้อาการของจิ้งอ๋องดีขึ้นมากพะยะค่ะ
หลวนชุนกล่าวอย่างนอบน้อม พลางเปิดบานประตูให้ฮ่องเต้ส่งเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยด้านใน แต่กลับต้องตื่นตระหนกเมื่อตาเหลือบเห็นร่างสูงบนเตียง ดิ้นกระสับกระส่ายไปมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหตุใดน้องเราจึงเป็นเช่นนี้
หลวนชุนไม่ได้ตอบ หมอหนุ่มก้าวเข้าไป ยกข้อมือแกร่งขึ้นมาจับชีพจร พลันก็ต้องเบิกตากว้าง ก่อนจะตัดสินใจล้วงเอายาผงออกมาจากสายคาดเอว บีบแก้มคนที่นอนบนเตียง ให้ริมฝีปากอ้าออกเล็กน้อย แล้วเทผงยาสีขาวลงไปจำนวนหนึ่ง
เจ้าให้เขากินอะไร ทูลฝ่าบาท นี่คือยาสงบใจชนิดเข้มข้นพะยะค่ะ มิใช่เจ้าเพิ่งบอกเราหรือว่าน้องเจ็ดดีขึ้นแล้ว หลังจากที่จิ้งอ๋องเข้าวังหลวง ลมปราณก็สงบลง และร่างกายก็ยอมรับยาเป็นอย่างดีพะยะค่ะทว่ากระหม่อมเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันว่า เหตุใดลมปราณของจิ้งอ๋องจึงตีรวนขึ้นมาอีกครั้ง อีกทั้งครานี้ยังทวีความรุนแรงกว่าเดิมอีกด้วย ราวกับมีบางสิ่งไปกระตุ้นอย่างไรอย่างนั้น
ประโยคท้ายคล้ายกับหลวนชุนพึมพำกับตนเอง
เช่นนั้นต้องทำอย่างไร หากเป็นเช่นนี้ต่อไป คาดว่ายากจะประคองอาการต่อไปได้ หมายความว่าอย่างไร น้องเจ็ดจะตายงั้นหรือ
หลวนชุนค้อมศีรษะลงด้วยสีหน้าลำบากใจ กระนั้นก็ยังต้องกราบทูลนายเหนือหัวออกไปตามตรง
เกรงว่าจะเป็นเช่นนั้นพะยะค่ะ บังอาจ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ